สวัสดีค่ะ ป้านุชนะคะ เหมือนเดิม อากาศเริ่มเย็นนะคะ ก็ใส่ฮู้ด ฟ้ามืด ก็มาต่อกันเรื่องตอนที่ไปลอกมดลูกนะคะ ภาค2ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ คือป้านุชมีปัญหาเรื่องรอบเดือนมาเยอะ พอเลือดออกเยอะ ก็จะ มีอาการเวียนหัวมึนหัวนะคะ ก็เลยต้องไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เขาก็เลยตกลงว่าเราจะต้องทำการผ่าตัดหรือลอกมดลูก ก็เข้าไปในห้องนะคะ อย่างที่บอกในห้องก็มีเจ้าหน้าที่ 4-5 คนใส่ชุดสีฟ้า นะคะ ปิดปาก บางคนไม่ปิดปากใช่นะคะ แล้วเขาก็ช่วยป้านุชนะคะขึ้นเตียง ช่วงนั้นที่ขึ้นเตียงปุ๊บ เขาก็ช่วยถอดนู่นถอดนี่ที่ไม่จำเป็นนะคะ แต่ก็ปิดหน้าอกอยู่ แล้วก็หมอ ประจำตัวของป้านุชที่เขาจะทำการผ่าตัด เขาก็ มายืนถามว่าเราวันเกิดอะไร ชื่ออะไร เรามาทำอะไรของวันนี้ เราก็กำลังโดนพนักงานวางยานะคะ กำลังตีแขน เจ็บไหม เจ็บไหม แล้วเราจะต้องตอบ เราก็บอกขอตอบทีละคนว่า 1 ไม่เจ็บ แล้วก็บอกคุณหมอว่าเราชื่ออะไร วันเกิดอะไร มาทำอะไรนะคะ สักพักหนึ่งปุ๊บ ได้ยินว่าคุณหมอกำลังบอกเจ้าหน้าที่ว่าต้องการอะไรบ้างในการทำการผ่าตัดวันนี้นะคะ สักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มาใส่ เขาเรียกอะไรอะที่ครอบปากนะคะ แล้วก็ให้เราหายใจเข้า หายใจออกประมาณสัก5ครั้งมั้ง เห็นควันเล็กๆ แล้วก็ น็อกเอาท์ไปเลย สลบหลับปุ้ย ตื่นมาอีกทีนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเหมือนเราจะมีออกซิเจนอยู่ในโพรงจมูกเรา แล้วก็เราก็พยายามลืมตานะคะ ก็รู้สึกว่าเราจะมาอยู่ตรงห้องพักฟื้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็น่ารัก คนที่วางยาสลบก็เป็นไง หลับสบายไหม ฝันเห็นอะไรบ้าง เราก็แบบสะลึสะเลือนะคะ เราก็ได้แต่แบบ I'm okay I'm okay นะคะ แต่ก็ยังไม่รู้สึกปวด ยังไม่รู้สึกอะไรนะคะ วันนี้ก็ครบ1อาทิตย์ พรุ่งนี้สิ เพราะวันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้ถึงวันศุกร์ถึงครบ1อาทิตย์นะคะ 3คนนั้นเขาก็มาบอกว่า good luck นะคะ นู่นนี่นั่นนะคะ ส่วนก็จะให้เรานอนพักฟื้นนะคะ ช่วงให้ยานั้นค่อยๆคลายตัวลงหรือยาสลบที่ค่อยๆจางหายไป เขาก็จะมีที่วัดความดันนะคะ ที่ตรวจหัวใจ ก็เหมือนโรงพยาบาลทั่วไป คาดว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ในการลอกมดลูกที่ประเทศอื่นนะคะ เข้ามาแชร์กันหน่อยป้านุชอยากรู้เป็นความรู้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้สาวๆนะคะ ตอนนี้ก็ป้านุชก็ย่างเข้าสู่ perimenopause นะคะ ยังไม่ menopause นะคะ แค่ peri ก็คือเริ่มเข้าฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนนะคะ ผมเผ้าเริ่มแห้งนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันว่าเราจะต้องบำรุงรักษาอะไรบ้างนะคะ อันนี้แอปนะคะ แต่ก็ชอบมาก แต่เรื่องที่เล่านี่ไม่แอปนะคะ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ในที่แคนาดา เพราะป้านุชก็อยู่เมืองนอกนะคะ คนไทยก็เข้ามาชมกันได้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามช่องของป้านุชด้วยนะคะ คนไหนที่ Subscribe แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ ก็จะมีเรื่องราวที่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของผู้ชายสายฝอนะคะ ที่ผู้หญิงไทยเราอยากมีสามีเป็นชาวต่างชาติป้านุชก็ทำอีกคลิปหนึ่งอีก channel หนึ่ง วันนี้ก็มาต่อเรื่องของการสุขภาพนะคะ โรคผู้หญิงนะคะ โรควัยทองนะคะป้านุชนี่ก็อีก2เดือนก็ 53 แล้วค่ะ มองตัวเองทุกวันก็ไม่คิดว่า มาได้ไกลได้ขนาดนี้ แต่ก็ภูมิใจกับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นวัยช่วงที่เราจะต้องมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนกับสุขภาพ ตอนนี้ก็รอว่าจะไปเข้ายิมนะคะ กลับไปที่โรงพยาบาลก็นอนพักฟื้น เขาก็บอกว่าหัวใจอยู่โอเคนะ การหายใจโอเคนะ เขาก็เลยถอดออกซิเจนออก แล้วเขาก็ถามว่าอยู่เป็นไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหม เดี๋ยวอยู่จะมี น้ำออกมาสีอย่างนี้นะ เป็นเลือดนะ เป็นน้ำเหลืองนะ อะไรก็ว่าไปเขาก็อธิบายนะคะ สิ่งที่เราไปขูดไปลอกในโพรงมดลูกกันนะคะ มันค่อนข้างที่จะงานใหญ่ แล้วเรื่องผู้หญิงเนี่ย มดลูกเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญเหมือน powerhouse นะคะของ universe นะคะ ถึงเขาเรียกว่า uterus universe uterus ผู้หญิงคือสร้างโลก สร้างมนุษย์ แต่ผู้ชายก็สำคัญนะคะ ถ้าไม่มีผู้ชายเราก็ไม่มีมนุษย์ ฉะนั้นก็balance กัน นะคะ ผู้หญิงวัยทองต้องดูแลสุขภาพ ในขณะป้านุชดูแลสุขภาพมาตลอดนะคะ มาตลอด ยังได้มาไกลนอนในห้องพยาบาลขนาดนี้ก็ตกใจ ถ้าเกิดเราไม่ดูแลสุขภาพเราเนี่ย เราจะอยู่ณจุดไหนเนาะบางทีก็นั่งคิดถึงคุณแม่นะคะ ตอนที่ท่านอยู่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วคงจะเป็นเรื่องเลือดลมแบบนี้นางจะปี๊ดจะวีดจะฮอร์โมนจะอารมณ์ร้ายนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าเราอารมณ์เริ่มเปลี่ยนเนี่ยนะคะ ต้องเริ่มดูแลสุขภาพแล้วนะ เริ่มหันมามองตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะคะ เพราะบางทีป้านุชเนี่ยป้านุชเป็นคนที่ตลก บางอารมณ์ก็รู้สึกว่าจะเริ่มเงียบๆแล้ว ถ้าวันไหนป้านุชเงียบเนี่ยเป็นผิดปกติ เพราะปกติป้านุชเนี่ยจะเป็นคนตลกขำๆแล้วพูดเยอะ ก็ประมาณว่า ตัวเองก็มานั่งทำสมาธินะคะ มานั่งใช้สติตัวเองว่า เราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น ตอนนี้ก็ผ่านมาอีก step หนึ่งในการลอกมดลูก คุณหมอบอกว่าถ้างานนี้ผ่าตัดหรือลอกมดลูกวันนี้ไม่ดีขึ้น ก็คือต้องยก ทั้งบ้านออก ก็คือยกทั้งมดลูกออก แล้วก็เก็บแค่รังไข่เอาไว้นะคะป้านุชก็เคาะ ขออย่า ให้เกิดขึ้นตรงนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดรังไข่หายไปด้วย ก็ประมาณว่าคงจะมีปัญหาอีกหลายหลายเรื่องในเรื่องของฮอร์โมน เพราะผู้หญิงเนี่ยเราอยู่ได้ด้วยเพราะฮอร์โมนนะคะ เพราะว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่กินเข้าไปบางครั้งมันก็ไม่ได้ช่วยเสริมอะไรมากมายนอกจากธรรมชาติในร่างกายเรา พอป้านุชฟื้นขึ้นมาอีกนิดนึง เขาก็พาป้านุชไปอีกห้องหนึ่งเห็นไหมคะมันจะเป็น step step ก็จะไปเจอนางพยาบาลอีกห้องหนึ่งเขาก็ช่วยเข้ามาตรวจนะคะแล้วมาให้คำอธิบายในการรักษาตัวตอนที่พักอยู่ที่บ้าน เขาบอกอย่างน้อยใช้เวลา 2 อาทิตย์ ห้าม intercourse intercourse ก็คือห้ามมีเพศสัมพันธ์กับแฟนนะคะ ห้ามมีเพศสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีอาการปวด ปวดแสบปวดร้อนด้านในเขาก็ให้ยาแก้painkiller นะคะ แก้ปวดมาให้กิน ก็กินนะคะ ประมาณนั้น ตอนนี้ป้านุชก็ได้ประมาณ จะ 7 วันละ ก็ครบศุกร์หน้าก็คือศุกร์นี้ก็คือได้1อาทิตย์ ก็พยายามไม่ยกของหนัก เผลอไปยกของหนักเมื่อ 3 วันก่อน ก็รู้สึกว่าเจ็บหน่วงนะคะ แต่ถ้าเลือดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีอะไรมากแล้ว แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าหลังจากเนี้ย ผ่านไป 2 อาทิตย์หมอบอกอย่างน้อยต้อง 2 อาทิตย์ต้องพักผ่อนนะคะ แต่เราก็ทำชีวิตปกตินะคะ ยังเดินเหินได้ แต่เพียงว่าอย่ายกอะไรที่มันหนักๆนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ อย่างหนึ่งที่เราใช้บริการของโรงพยาบาลที่ต่างประเทศ เพราะเมืองไทยป้านุชไม่ค่อยได้อยู่ แทบไม่ได้อยู่เลยดีกว่า ก็เลยไม่รู้ว่าเมืองไทยทำแบบนี้หรือเปล่า และอีกเรื่องหนึ่งป้านุชไม่ได้เสียเงินสักบาท เสียแค่ค่ายานะคะ 14 เหรียญ ค่าบริการของโรงพยาบาลไม่ได้เสียอะไรเลย ตอนแรกนึกว่าจะเสียด้วยซ้ำยังปรึกษาเพื่อนแล้วเพื่อนบอกไม่น่านะ นี่คือผลดีของการอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วป้านุชโชคดีที่ได้ห้องผ่าตัดเร็วมาก เพราะว่าไปคุยกับเพื่อนบางคนบอกอุ้ยยูโชคดีนะ เพื่อนฉันน่ะรอเป็น 2-3 เดือนนะ แต่เธอนี่ได้เลย เราก็ถือว่าสาธุเราโชคดี เพราะว่าเรามีโครงการจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ประเทศไหนยังไม่บอกนะคะ แต่ซื้อตั๋วไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ ไม่อยากไปแบบต้องนั่งใส่ผ้าอ้อมขึ้นเครื่องบินลงน้ำก็ไม่ได้ ว่าที่สามีใหม่ ว่าที่สามีใหม่นะคะ ถ้าใครๆอยากรู้ว่าป้านุชมาอยู่จุดนี้ได้ยังไงก็ เข้ามาฟังกันนะคะ เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ให้ติดตามนะคะ อันนี้คือเรื่องของการลอกมดลูกที่ใช้บริการที่ต่างประเทศ แตกต่างกับประเทศไทยเราไหม มาแชร์กันหน่อยค่ะ มาเมาท์มอย ช่วงนี้ป้านุชว่าง ถึงป้านุชไม่ว่างป้านุชก็มี เนื้อหาสาระนะคะ มาเต้นกัน วันนี้วันฮาโลวีนนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีเด็กๆมาเคาะประตูหน้าบ้านหรือเปล่า ปกติป้านุชก็จะแต่งหน้านะคะ ประมาณชอบฮาโลวีนเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ขอพักก่อน เดี๋ยวปีหน้าไม่แน่ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องสุขภาพกัน ป้านุชอาจจะต้องเริ่มกลับไปเล่นโยคะนะคะ ถ้าใครชอบเล่นโยคะเราก็มาแชร์กันนะคะ แล้วเรื่องสุขภาพ ถ้าใครมีความคิดเห็นในการ เป็นวัยทองนะคะ ก็มาคุยกัน เรื่องผู้หญิงไม่ต้องอายแล้วค่ะ สมัยนี้ไม่มีใครต้องอายแล้วมาคุยกันมาแชร์กัน เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญ topic ใหญ่นะคะ ผู้ชายก็รู้ได้ ผู้หญิงก็รู้ดีนะคะ ยังไงมาค่ะ มาฟังป้านุชแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง ผู้หญิงสายฝออยากมีแฟนฝรั่งนะคะ ตอนนี้ป้านุชก็ จะได้แต่งงานกับเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะคะ วันนี้โชคดีค่ะ เดี๋ยวออกไปฮาโลวีนไปซื้อ candy ก่อน bye ค่ะ Happy Halloween.
I'm from Thailand.
Like blah, blah, blah. Bitch better have my money.